สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับถ้าสิบอกว่าสวีดัสสวัสดี มันก็สิเป็นลิขสิทธิ์บอสโจ <laughs> นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ มีเรื่องแล้วเนาะมันมีเรื่องหรอกมีข่าว อัปเดตกัน เพราะว่าพี่น้องบางคนกะบ่ได้เบิ่ง Facebook นะครับ พี่น้องบางคนกะ ตั้งหน้าตั้งตารอ คลิป ว่าจะเป็นคลิปน้องอิง คลิปจากทาง ช่องหลักช่องใหญ่มีเหตุการณ์อย่างแน่นะครับ แล้วก็ร่วมทั้งนะครับตอนนี้เพลงของนางเอกสาวน้อยเพชรแพงเข้านะครับ ก็ได้ทำการปล่อยไปแล้วนะครับตั้งแต่9 โมงตอนนี้เป็นรุ่นครับไปเชียร์ไปชมไปเม่นกันหลายๆบึมบัมบึมบัมเพลงดีครับผมมักท่อนฮุกครับ มันมีท่อนฮุกเนี่ยเป็นแต่ ถ้าเบิ่งอายะผมมา น้องอุ๋งอิงเอาไป cover เพลงนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ รอดูทุกคนไปดูนะถ้าคิดภาพว่าถ้าน้องอิง cover นะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับถ้าน้องอิงไป cover เพลงเนี้ย อ้าวแต่ว่าจังใดก็สร้างครับเอาสาระสำคัญเลยเนาะคลิปนี้เนาะ ได้รับการยืนยันจากทางบอสโจนะครับ ที่ด้านหน้าเวทีระหว่างทำการแสดงเมื่อวันที่7ครับอยู่ข้างวัดกระทุ่มแบนเอ้ยบ่แม่นข้างวัด แม่นวัดกระทุ่มแบนบ่ เมื่อวาน <coughs> อยู่กระทุ่มแบนนั่นแหละครับ โอ้ยังหนักหนาผากอยู่พี่น้อง ข้างวัดอ้อมน้อยนะครับกระทุ่มแบนสมุทรสาครเนาะที่อาญะที่ไม่คิดว่าจะอาญะ คือมันเกินคาดว่าเอ้ย เราไม่คาดคิดว่า FC สิมาหลายปานนี้แต่ก็ มาหลายจน ใจพองโตนะฮะ เราได้บอกตอนแสดง ตอนน้องอิงออกมาแสดงช่วงคอนเสิร์ตครับ ช่วงคอนเสิร์ต ก่อนที่จะร้องเพลง สองเพลงสุดท้ายของช่วงคอนเสิร์ตของน้องอิง เราได้บอกด้านหน้าเวทีว่างานใหญ่งานระดับประเทศนั่นก็คืองานที่ ไปแสดงอยู่ สนามหลวง นะครับ เป็นข่าวฮือฮา ของเมื่อวานนี้แล้ว นะครับ แต่ บางท่านอาจจะยังบ่ฮู้เด้ว่าเอ๊ะวันที่เท่าใดนอ ไปฟังคลิปครับ
14 ตุลา
แล้วก็ประชาสัมพันธ์วันที่ 20 ธันวาคม
ธันวาคม
พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งเดียวในวงการหมอลำเจอกันที่ท้องสนามหลวงนะครับ
งาน
วันที่ 20 นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยพ่อโจกับอุ๋งอิง
ครับพร้อมทีมงานอาจารย์นักดตรีแล้วก็ศิลปินอีกส่วนหนึ่ง
ครับ แมนครับชมฟรีที่ท้องสนามหลวง
นะครับ หลังจากปิดมา9 ปี
แมนครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้ความเมตตาครับสาวน้อยเพลินแพงเนาะเอาส่วนให้พวกองค์อิงต่อครับความสนุกความสนานบ่เลิกบ่แล้วกันง่ายครับวันนี้
นะครับจะเปิด ครับ อยากฟังเพลงเก่าๆที่เพื่อนก้าวขึ้นห้างมือแรก กับค่ายหมอลำตอนนี้
นั่นล่ะพี่น้องนะครับ ดีใจอ่ะผมดีใจครับ ผมดีใจนำบอสดีใจนำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ อุ้ยขนลุก ก่อนหน้านี้ก็เป็นงานที่ อีหล่าเนาะน้องอุ๋งอิ๋ง พาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอิ้นภาพรวมเลยละกัน พาสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ หลายคน ทั่วโลกทั่วประเทศได้รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ครับ ผมคิดว่า FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่มขึ้นมากกว่า1เท่าตัว เบิ่งจากยอดติดตามยอด Subscribe ทางช่องใหญ่ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ แล้วครั้งนี้ จะเป็นงานระดับประเทศ ที่จะไปเล่นอยู่สนามหลวง พี่น้องการไปเล่นอยู่สนามหลวงเนี่ย ไม่ว่าการแสดงหรือว่าอะไรต่างๆ ประเทศไทยเฮา มีอยู่บ่ครับผู้บ่ฮู้จักสนามหลวง ประชาชนคนไทยมีอยู่บ่ฮึ ที่แบบที่โตขึ้นมาเนี่ยที่แบบว่าไม่นับเด็กนะ ก็คือ ผู้ใหญ่ฮะนี่แหละ มีไหมที่ไม่รู้จักสนามหลวงผมว่าไม่มีนะ แล้ว น้องอุ๋งอิ๋งครับพอโจ สิได้ไปยืนอยู่จุดนั้น เปรียบเทียบ จะไปยืนอยู่บนจุดที่มี แสงสว่าง ที่มีไฟ สาดมารวมอยู่ณจุดนั้นครับสนามหลวงก็ซ้ำเป็นจุดรวมนะครับของประชาชนคนไทย ถ้าเอ่ยว่าสนามหลวงก็อ๋อสนามหลวงอ๋ออย่างเดียวบางคนก็ยังไปบ่ถือแต่ว่าเก่าหูนี่คือสนามหลวง แล้วการที่จะไปแสดงอยู่สนามหลวงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับต้องเป็นงานที่ ใหญ่ ต้องเป็นงานที่ เขาเอ่นว่า เป็นเกียรติถ้ามีการจัดขึ้น อย่างถูกต้องแบบนี้ บอโจแล้วยังเดี๋ยวโพดน้องบอกว่าแล้วขนลุกผมได้ยินผมกับขนลุกครับ ผมได้ยินผมกับขนลุกนำ มันบ่เป็นธรรมดาได้สิไปยืนอยู่แบบเวทีแบบนี้ คือ พี่น้อง ฟังผมเด้อ ผมอาจสิเว้าเวอร์หรือเปล่าบ่ฮู้แต่ว่าผมคิดว่า ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้รางวัล award จากทางคมชัดลึกแม่นบ่2รางวัล รางวัลยอดเยี่ยมกับรางวัล ขวัญใจมหาชนเนี่ย ผมว่าครับ สิมีรางวัลที่ใหญ่กว่านี้ เห็นขนลุกบ่ มีรางวัล จะมีรางวัลที่ใหญ่กว่านี้ครับ จะมีรางวัลที่ใหญ่กว่านี้ ผมบ่ฮู้ดอก ว่ามันสิเป็นรางวัลหยังมันเป็นแค่เพียงแค่ความรู้สึกเพราะว่าความรู้สึกผมหลายอย่าง มันก็เกิดขึ้นอีหลีไหมมันเกิดขึ้นจริงนะ กับน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อโจ บอสโจเนี่ย ต่อไปเนี่ย แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย คือแบบ ได้แต่เบิ่งแล้วก็ยิ้มอ่ะคือแบบโอ้ สมกับที่ เรา เปิดทาง ชี้ทางย่างเปิดประตูให้ พาย่างไปเนี่ย เราสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเจิดจรัสแบบ บ่จำเป็นต้องว่าเป็นที่หนึ่งครับ เขาเอิ้นว่าสิเป็นการสร้าง มาตรฐาน เป็นหมอลำหมู่ ระดับมาตรฐานที่หลายคณะ สามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้ ศิลปินสามารถนำอุ๋งอิ๋งไปเป็นตัวอย่างได้ เพราะว่าตอนนี้กะ นี่ยังไม่ถึง1ปีนะครับครบ1ปีเดือนมกรา นะครับผมสิมีกิจกรรมนะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาบอกกันมันใกล้มือก่อนนะครับ ใกล้ก่อนใกล้วันก่อน นะครับใกล้วันก่อน มันบ่น่าจะมีปัญหาหยังดอกกิจกรรม กับกิจกรรมคล้ายๆแบบ คุณพี่ฟ้าใสนั่นแหละลักษณะนั้นก็สิเป็น เฮ็ดมาลัยนั่นล่ะให้น้องนั่นแหละครับ ทางแม่หน่อยพุ่นล่ะแต่ว่าผมก็สิมี แนวแจกพี่น้อง FC นี่คือข่าวๆเด้อผมบอกไว้ก่อน น่าจะเป็นเสื่อนะครับน่าจะเป็นเสื่อที่ผมทำขึ้นแล้ว นะครับ อาจจะมาสุ่มคนที่ เฮ็ดมาลัยอยู่ในกลุ่ม ทำอะไรเป็นของเราอ่ะในกลุ่มของเฮาอ่ะ เพื่อ ฉลองครบรอบ1ปีน้องอิงมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ1ปี ที่ FC ได้มาหูจักกันมีความหักแพงเป็นโล่กำบังให้น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงกัน นะครับแล้วเสื้อพวกแล้วเสื้อที่ผมเว้าเนี่ยเสื้อเนี่ย ผมส่งฟรีครับผมบ่ให้เสียจักบาท ผมบอกไปก่อนแค่นี้แหละคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะตั้งใจไว้แล้วครับตั้งใจกับแฟนผมไปแล้วนะฮะ สิหลายโตหรือบ่หลายโตอยู่ที่ เขาเอิ่นว่าอยู่ที่ต้นทุนที่ผมสองคนมีนะครับเนาะบ่ต้องไปเบิกไผนะครับผมไม่รับจากใคร นะครับ ผมกะนี่แหละ จากที่ผมให้พี่น้อง FC มาฟังผมเบาจานี่แหละครับ ผมก็นำไปเฮ็ด พวงมาลัยหน้าเวทีแน่ซื้อของกินนั่นนี่ไปฝากแน่ กะนี่แหละครับ นะครับก็มาจากผมให้พี่น้องรับชมรับฟังนี่แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะอย่าลืมนะครับไป เขาเอิ่นว่าซอยกันผลักดัน เพลง กุลสไตล์หัวใจหมอลำครับของนางเอก วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ้าครับ ให้เป็นหน้าเป็นตากับวงสาวน้อยเพชรแพง ทุกอย่างเวทีอันตั้งตะงาเวทีอันทรงเกียรติ นางเอกเพิ่นก็มีเพลงโอ้เพลงเพิ่นดังเพลงให้เขาเจ้าได้เว้าให้เขาเจ้าได้ว่าในสิ่งที่ดีให้เขาเจ้าได้บู๊ยปาด นะครับ เพลงน้องอุ๋งอิ๋ง ก็คือจังว่าผมสิหาโอกาสเว้าครับ เพลงของน้องอิงผมจะไลฟ์ดีกว่านะครับ อาจจะไลฟ์ตอนที่ผมเดินทางไปคืนนี้ก็ได้ คืนนี้ผมจะไปดึกหน่อยนะครับทางระยองทางระยองนะครับปลวกแดงว่าจะเอิ่นมูอยู่นะครับเพราะเดี๋ยวมันไกลแห้งคือแบบไม่เป็นไร ไกลเราก็ไปนะครับเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็จะเป็นวันสุดท้ายที่มาทัวร์กทมรอบนี้นะครับอยู่บิ๊กซี่เพชรเกษมถ้าจะจำบ่ผิดเนาะนะครับโอเคแล้วครับคลิปนี้ ขอบอกจากกันแค่นี้ไปปั่นเพลงกันไปคอมเมนต์กันหลายๆคอมเมนต์หลายๆเลยพี่น้องตอนนี้หมื่นคอมเมนต์แล้วนะครับไปดันเขา 200,000 300,000 400,000 500,000ว่าไปดันกันไปครับครบ1วันอีก2วันครับ ครบ1วันก็คือวันอังคาร9โมง เนี่ยนะครับนี่ เดี๋ยวจะขึ้นมาแรงหรือเปล่าอะไรยังไงไม่รู้ไม่ทราบดูถี่กำลังแรงเชียร์แรงใจไปเม่นไปเบิ่งกันหลายๆมันม่วนครับม่วนนะครับแค่นี้นะครับได้พี่น้องได้เดี๋ยวพบพอกันไหมสวัสดีครับ